เงินประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สามเงินเข้าวันไหนหลังธกส.กางแผนโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเช็คสิทธิ์ผ่านช่องทางใดได้บ้างตรวจสอบด่วนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่รักทุกท่านค่ะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ อัปเดตเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่สามหลังจากมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่สามวงเงินรวมงบประมาณเพื่อจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางสามชนิดรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกสิบห้า ล้านบาทสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นั้นนะคะ อัปเดตล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะโดยเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เกษตรกรจะได้รับการชดเชยส่วนต่างตามรูปแบบผลผลิตที่เกษตรกรขายมีระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น หก เดือนคือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เริ่มจ่ายพร้อมกัน สอง งวดตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ชาวสวนยางนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางกับกยท.นะคะ สวนยางพาราต้องอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปค่ะที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนค่ะและผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนค่ะราคาประกันรายได้ยางตามการผลิตแต่ละประเภท ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดีประกันราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะน้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกันราคา ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันราคา ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ทั้งนี้นะคะ กยท.จะทำการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์และประมวลผลส่งมายังธกส.เพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ซึ่งเงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนเท่ากับราคายางที่ประกันรายได้ลบราคาอ้างอิงการขายนะคะ แล้วคูณกับปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยางค่ะ หากเจ้าของสวนกรีดเองจะได้รับส่วนต่างประกันรายได้ทั้งจำนวน กรณีจ้างกรีด เจ้าของสวนยางจะได้ร้อยละหกสิบ และคนกรีดจะได้ร้อยละสี่สิบของรายได้ทั้งหมดนะคะ โดยมีการประกาศราคากลางอ้างอิงทุกเดือน และจะมีการจ่ายเงินเดือนละครั้ง ตั้งแต่บัดนี้จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ธกส.โอนเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่สาม จ่ายเดือนละครั้ง จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.เดือนละหนึ่งครั้ง โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน และแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่สาม ได้ที่ลิงก์ของการยางแห่งประเทศไทยนะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณข่าวสารจากการยางแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ